เมื่อเรา ลงข้อความแล้วก็แทรกรูปภาพเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ แทรกไฟล์เสียงหรือว่า Audio Sound ลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใช้งานได้ไม่ยากนะครับผมให้เรามาคลิกที่ตรง Insert นะครับ ปุ่ม Insert ด้านบนนี้ เราต้องการที่จะแทรกเสียงหรือว่าไฟล์เสียงลงไปในสไลด์ใดก็ให้เราคลิกที่เลือกที่สไลด์ก่อนนะครับ แต่หาก เราต้องการที่จะ นำเพลงหรือว่าดนตรีประกอบ ซึ่งดนตรีอาจจะเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ให้เรามาวางไว้ที่สไลด์แรกนะครับ เราก็เลือกได้เลย ซึ่งการเพิ่มเสียงหรือว่า Audio Sound นี้เราสามารถที่จะเลือกได้อยู่ สาม ช่องทางนะครับ หลังจากที่เราคลิก Insert นะครับ เรามาดูทางด้านขวามือก็จะมี ไอคอนเมนูนะครับ Audio ลองคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเลือก Audio หรือว่าเสียงได้จากหนึ่งจาก from file ก็คือจากไฟล์ที่เรามีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งไฟล์เสียงเหล่านี้เราอาจจะไปหาโหลดมาจาก แหล่งอื่นๆ อาจจะเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ หรือว่าไฟล์เสียงของเราที่เราได้อัดไว้ล่วงหน้าแล้ว เป็นเสียงบรรยายของเราเสียงพูดของเรานะครับ หรือเป็นเพลงเป็นดนตรีประกอบเพราะๆสนุกๆนะครับ หรือว่าเราเป็น เราหามาจากที่อื่นแล้วเรามีอยู่ในเครื่องนะครับ สอง ก็คือ Clip Art Audio ตรงนี้ก็คือเป็นไฟล์เสียงที่มีอยู่ในตัว PowerPoint นะครับ เราสามารถคลิก เราสามารถคลิกเลือกดูได้นะครับ สาม ก็คือ Record Audio นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสังเกตให้ดีหาก เราต้องการใช้เมนูนี้นะครับ เราต้องมีเครื่องมือตัวหนึ่งก็คือไมโครโฟนนะครับ เมื่อเราเสียบไมโครโฟนเข้าไปตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคลิกได้คลิกใช้งานได้นะครับ แต่หากเราไม่เสียบไมโครโฟนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาก็คือใช้งานไม่ได้นั่นเอง ลองคลิกดูนะครับ เมื่อคลิกนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเปลี่ยนชื่อลงไป เมื่อต้องการจะอัดไฟล์เสียงเราก็กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้เริ่มได้เลย ก็จะเป็นการอัดไฟล์เสียงลงบนสไลด์ของเรานะครับ อัดไปเรียบร้อยต้องการหยุดก็คือตรงนี้คือ stop นะครับ หยุดแล้วต้องการฟังเสียงก็กด play ตรงนี้เพื่อเป็นการฟัง หากโอเคตามนี้เราก็กดโอเคนะครับ ไฟล์เสียงก็จะฝังอยู่ในสไลด์นี้นะครับผม ซึ่งหากเราทำไปแล้วเราไม่พอใจหรือว่าเราต้องการทำใหม่เราก็สามารถที่จะ delete ไฟล์เก่าทิ้งได้นะครับ แล้วก็ทำ อัดเสียงลงใหม่เท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับคนที่มีโปรแกรมอัดเสียงตัวอื่นก็สามารถที่จะอัดเสียงไว้ก่อนก็ได้นะครับ เราเล่นสไลด์ไปอัดเสียงไว้ แล้วก็ค่อยเอาเสียงมาลงทีหลังก็ย่อมได้นะครับ โอเคครับผม ทีนี้มาดูอันที่สองก็คือ Clip Art Audio เราลองคลิกดูนะครับ Clip Art Audio ก็คือไฟล์คลิปเสียง สั้นๆนะครับ ที่มีให้เราเลือกเล่นได้มากมายนะครับ เราก็ลองเลือกดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าอย่างตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูนะครับ คลิกปุ๊บก็จะมีรูปลำโพงอยู่ตรงนี้ ลองกด play ดูนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงคนปรบมือนะครับ ก็ความยาวสักประมาณสี่วินาทีห้าวินาทีเท่านั้นเอง เราสามารถที่จะนำคลิปเสียงตรงนี้นะครับ ไปแทรกในไฟล์ นำเสนอของเราได้นะครับ ในสไลด์นำเสนอของเราได้เป็นช่วงๆ มีมากมายหลายเสียงให้เราได้เลือกนะครับ เรามาดูที่ไอคอนลำโพงนะครับ เราสามารถที่จะย่อขยายได้นะครับ ย้ายไปวางตรงมุมไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เมื่อเรานำไฟล์เสียงลงมาตรงนี้นะครับ ให้เรามาดูด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ตรง Audio Tool นะครับ เราคลิกตรง Playback เมื่อเราคลิกตรง Playback นะครับ ก็จะมี แถบเมนูข้างข้างบนมาให้เราได้เลือกใช้นะครับ แต่เดี๋ยวเรา มาดูวิธีที่สามนะครับ ในการนำเข้า ไฟล์เสียงของเรานะครับ ตัวนี้อยากต้องการจะลบออกก็แค่คลิกคลิกที่ไอคอนนะครับ หากมีกรอบขึ้นเรียบร้อยก็กด delete ได้เลยนะครับ ก็จะหายไป เรากลับมาที่ insert นะครับ เพิ่ม audio เข้าไป คลิกที่ audio from file ก็คือเลือกจาก ไฟล์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หากเรามีคลิปเสียงอยู่แล้วนะครับผม สมมติผมลองเลือกคลิปนี้ดูนะครับ ก็กด insert นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวไฟล์เสียงก็จะมาปรากฏ โอเคครับ มาเรียบร้อยเราลองกด play ดู play ฟังดูก่อนได้นะครับ โอเคครับ สมมุติว่าเราเลือกไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ หามุมวางไว้เหมาะๆก็ได้นะครับ คลิกที่ไฟล์นะครับ ทีนี้เราดูวิธีการจัดการกับไฟล์เสียงตัวนี้นะครับ คลิกที่ playback นะครับ ส่วนที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าให้เราคลิกที่ trim audio ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกช่วงของเสียงนะครับ สมมติว่าเรามีไฟล์เสียงเป็น soundtrack sound ประกอบนะครับ มาลง แต่เราต้องการเพียงบางช่วงบางบางส่วนบางตอนเท่านั้น เพื่อที่จะมาเน้นในส่วนสำคัญหรือว่าส่วนที่เราต้องการจะเน้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับผม อย่างเพลงตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก เลือกส่วนที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็โอเคเรา ผมต้องการแต่ส่วนแรกโอเคนะครับ ที่ฟังดูตื่นเต้นหน่อย ก็ลองกด play ดูนะครับผม โอเค สมมุติถ้าเราต้องการแค่นี้นะครับ เราต้องการเฉพาะส่วนนี้เพื่อจะเป็นตัวเปิดวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็คลิกแค่นี้กดโอเคนะครับ เรียบร้อยครับผม เท่านี้ไฟล์เสียงที่เรา จะเอาลงไปก็จะมีความยาวเท่ากับที่กับเท่ากับที่เราได้เลือกมานะครับ เมื่อเราได้ไฟล์เสียงเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ผมก็อยากจะแนะนำให้มาดูอีกตรง สตาร์ทนะครับ การคำว่า start ตรงนี้คือว่า คุณต้องการที่จะให้ ไฟล์เสียงหรือว่า audio sound ตรงนี้เนี่ยเริ่มเล่นเมื่อไหร่นะครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็จะมี Automatic ก็คือว่า เมื่อเราเปิด สไลด์นี้ขึ้นมา ไฟล์เสียงนี้ก็จะเริ่มเล่นอัตโนมัติตั้งแต่แรกเลยนะครับ หรือ สอง on click ก็คือจะเริ่มเล่นเมื่อเราคลิกเท่านั้นนะครับ สาม ก็คือ play across slide ก็คือว่าสามารถที่จะเล่นข้ามสไลด์ได้ เพราะไฟล์เสียงตัวนี้จะอยู่ฝังอยู่เฉพาะในสไลด์ที่เราเลือกลงเท่านั้น แต่หากเราต้องการที่จะให้เสียงนี้ซาวนี้นี่เล่นไปตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่สไลด์แรกจนถึงสไลด์สุดท้าย หรือสไลด์ที่เราต้องการนะครับ ก็คลิกเลือก play across ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นการเล่น สไลด์ไปเรื่อยๆเล่นซาวเสียงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบนะครับ โอเค ผมเลือกตรงนี้เลือกเป็น automatic นะครับ ก็คือว่าเราเปิด สไลด์ขึ้นมาเพลงก็จะเล่นอัตโนมัตินะครับ หลังจากเราตั้งค่าเสียงของเราเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้คลิกเป็น automatic นะครับ ก็คือให้เล่นเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องคลิกนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่แอนิเมชันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ในส่วนของ Text Box นี้เราได้ใส่แอนิเมชันลงไป หลายตัวนะครับ เราลองมาคลิกดูแอนิเมชันจะเห็นนะครับมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ ตัวไฟล์เสียงหรือว่าไฟล์วิดีโอที่เราจะนำลงนั้น ก็ถือว่าเป็นสามารถที่จะใช้แอนิเมชันได้ด้วยนะครับ แต่ลองคลิกที่แอนิเมชันตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้มาคลิกที่ Animation Pane ตรงนี้นะครับ ก็จะ อ่าก็จะมีลำดับการเล่นหรือว่าลูกเล่นแอนิเมชันของเรานะครับ สังเกตไหมครับว่า Text Box ตัวนี้ที่ใส่ไปก็คืออ่าคำว่า PowerPoint นี้นะครับ ก็คือลำดับที่ หนึ่ง ลำดับสองลำดับหนึ่งก็คือการ Fade in ก็คือการเข้ามานะครับ ลำดับ สอง ก็คือการแสดงขณะที่อยู่สีเหลืองนี่นะครับลำดับ สาม ก็คือการออกนะครับ สีแดง ทีนี้ตัวไฟล์เสียงของเรานะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์เสียงตรงนี้จะอยู่ด้านล่าง ดังนั้นลำดับการเล่นของไฟล์เสียงตัวนี้จะเล่นถึงจะเป็น automatic ก็จริง แต่จะเล่นหลังจากที่ แอนิเมชัน สามตัวนี้ได้เล่นผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เมื่อเราคลิกมานะครับ โชว์สไลด์ เห็นไหมครับ จะยังไม่มีเสียง แล้วกดครั้งแรกอาจจะเป็นการนำเข้า Text Box นะครับ กดครั้งที่ สอง เป็นการโชว์ลูกเล่น กดครั้งที่สามนะครับ ก็จะเป็นการ fade ออกนะครับ พอ fade ออกเสียงดนตรีถึงจะมานะครับ ทีนี้ หากเราต้องการที่จะให้เสียงดนตรีนะครับ เริ่มเล่นเลยเมื่อเปิดสไลด์มาจะทำได้ยังไง ก็ง่ายๆครับ เราก็มาที่ Animation Pane ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกมาก็จะมีลำดับนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนลำดับของ Animation ได้นะครับ แล้วก็แค่เอาเมาส์มาวางที่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลาก Animation นี้ขึ้นไปให้อยู่บนสุดนะครับ เห็นไหมครับ Animation ของดนตรีตรงนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นลำดับศูนย์นะครับ เป็นอันดับแรก ก็คือเล่นอัตโนมัตินั่นเอง automatic นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความแตกต่าง ลอง slide show ดูนะครับ กดที่ slide show เมื่อสไลด์มานะครับ เห็นไหมครับ ดนตรีจะขึ้นก่อนทันทีนะครับผมขึ้นดนตรีเสร็จเมื่อเราคลิกตัว text box ของเราถึงจะมานะครับ text box ออกนะครับทีนี้ก็จะเปลี่ยนไปอีกสไลด์หนึ่ง อ้าวทีนี้พอเปลี่ยนสไลด์นะครับดนตรีก็จะหยุดไปเพราะอะไรเพราะว่าเสียง sound ตรงนี้จะอยู่เฉพาะสไลด์ที่เราคลิกเลือกเท่านั้นนะครับ แต่หากเราต้องการให้ดนตรีตรงนี้นะครับ เล่นไปจนจบ วิดีโอหรือว่าจบสไลด์ของเราทุกสไลด์เราสามารถที่จะเลือกได้โดยมีขั้นตอนง่ายๆนะครับผม อ่าทีนี้เราลองมาเลือกที่คลิกที่ ไฟล์วิดีโอของเราอ่า ไฟล์ audio ของเรานะครับคลิกตรงนี้นะครับ ก็มาที่ Animation เหมือนเดิมนะครับตรง Animation นี้จะเป็นส่วนที่ใช้งานในการ สร้างในการเพิ่มลูกเล่นให้กับไฟล์งานของเราได้เยอะนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูที่ ไฟล์เสียงของเรานะครับให้คลิกลงมาข้างล่างเห็นไหมครับคลิกตรงนี้นะครับก็จะมี Effect Option เราคลิกเลือกได้เลยนะครับ Effect Option นะครับ ก็จะมี Start Playing Start Playing คืออะไร ก็คือเริ่มเล่นเมื่อไหร่นะครับก็คือ from beginning ก็คือเปิดปุ๊บเล่นปั๊บทันทีนะครับ สองก็คือ stop playing จะให้เสียงนี้หยุดเมื่อไหร่นะครับซึ่งปกติ จะ stop นะครับเห็นไหมครับ โปรแกรมจะ ค่า default ของโปรแกรมตัวนี้ก็คือ after current slide ก็คือหยุดเมื่อมีการเปลี่ยนสไลด์นั่นเองแต่เราต้องการให้ ซาวเสียงตรงนี้ครับเล่นไปจนจบวิดีโอของเราหรือจนกว่าเราจะต้องการจะหยุด ที่สไลด์ตรงไหนเราสามารถที่จะมากำหนดตรงนี้ได้นะครับ after slide ก็คือกำหนดจำนวนสไลด์ที่เราต้องการหากเราต้องการ ให้เล่นตั้งแต่ต้นจนจบเราก็ใส่จำนวนตัวเลข เท่ากับจำนวนสไลด์หรือว่ามากกว่าก็ได้นะครับแต่หากต้องการให้ไปจบตรงสไลด์ไหนก็ใส่ตัวเลขนั้นลงไปอย่างตัวนี้เรามีสามสไลด์ผมก็อาจจะใส่ เก้าเก้าเก้า ก็ได้นะครับก็คือจบสไลด์นั่นเองนะครับเรียบร้อยกดโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูความแตกต่างนะครับ กดที่สไลด์โชว์ได้เลย เปิดสไลด์ปุ๊บ เห็นไหมครับเสียงจะมาทันที เมื่อเสียงมานะครับ อ่าเราลงอ่าแอนิเมชันของ Text Box ของเรานะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนสไลด์นะครับผม อ่าเห็นไหมถึงเปลี่ยนสไลด์ดนตรีก็ยังอยู่นะครับ ดนตรีของเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเคเห็นไหมครับเมื่อจบสไลด์แผ่นสุดท้ายดนตรีก็จะจบพร้อมกันพอดีนะครับ ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ ทีนี้เอ๊ะมีคนสังเกตอีกทีหนึ่งว่าเราเปิดขึ้นมาจะมีรูปลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับบางคนอาจจะไม่ต้องการให้แสดงให้แสดงรูปลำโพงตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาออกได้นะครับ ก็คือคลิกตรงไอคอนรูปลำโพงตรงนี้นะครับคลิกที่ playback แล้วเราก็เลือก ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการซ่อน ไอคอนตรงนี้นั่นเองนะครับ คลิกได้เลยเรียบร้อยครับเท่านี้ ลองคลิกดูที่สไลด์โชว์ เห็นไหมครับไอคอนรูปลำโพงจะหายไปแล้วก็จะมีเฉพาะเนื้อหาในสไลด์ของเราเท่านั้นนะครับ